ดู ไม่ไปยังอยู่ ไปยังอยู่ จะไปให้ถึง100,000 sub ให้ได้
ไม้ละ10 บาท
นะ ขนาดไม้10 บาทแล้วจีนยังมาคิดแต่นะ ทำไมเนี่ย14 บาท
โอ้ย
5 บาทอ่ะ5 บาท 3 บาท
5 บาท 10 บาท เออ10 บาท
5 บาทอย่างนี้หรอ
บ่มีค่ะ
โย่ ไม่ได้แม่เขาหัว
เดี๋ยวไปอ้างกันข้างใน
แต่งไปป้ากันโดยบังเอิญเนาะ
ถอย สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผม ทั้งบ้านไกลแดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะครับทริปนี้ผมพาทุกคนเนี่ยมาเที่ยวยังอ่างเก็บน้ำ แม่หาดนะครับผมหรือว่าอ่างเก็บน้ำห้วยป่าซางอ่อนนะครับอำเภอป่าซาง นะครับผม จังหวัดอะไรวะ จังหวัดลำพูนนะครับผม วันนี้เป็นวันแรกที่อ่างเก็บน้ำแม่หาดเปิดนะครับผมก็ ถือว่า บรรยากาศแบบโคตรดีนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเรามา field camp ที่นี่ดีกว่าทริปนี้ก็มาลองตีเหยื่อปลอมดูนะครับผม มา สุดยอด อากาศดีมาก ก็ที่นี่มีปลาแทบจะทุกชนิดนะครับมีชะโดไม่มี มีกระสูบมีช่อนปลาบูวันแรกของการเปิดก็ถือว่านักตกปลาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปลองลุ้นกันดูนะฮะมาแล้วลูกจ๋าปลากระสูบตัวแรกครับผม ใกล้ๆนี่เลย ดุมาก <laughs> แตกแล้วจ้าโอเคเปิดเกมได้สวยครับ เป็นเช้านี้ผมใช้เป็น sinking นะครับผมแล้วก็คันวันนี้ใช้เป็น6ฟุต9เลยก็กะว่ามันเล่นตีแบบไกลๆนะครับผมเป็นคันของอาบูนะครับผมยูเวอร์แลนด์นะครับผม weight อยู่ที่40นะสาย PE 0.8 วันนี้ <laughs> กะแบบเล่นงานไกลๆเลยนะครับผม โอเคสวยงามนะครับผม กระสุบตัวแรก ฮั่น ปลาลิมใหญ่มาก โอ้ โอ้ โหกัดหน้านี่เลยทุกคน มัวดูพี่เอกอะ โอ้เปิดประเดิมสวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับผม
AB นะครับผม
นี่ผมเปิดประเดิมมานะตีสองสามไม้เองสายวาลิมตวบละดูผลงานผมก่อน ใหญ่นะ ใหญ่เลยแหละ
โคตรใหญ่อะ ใหญ่มากดูด้ามเบ็ดอะด้ามเบ็ดเล็กไปเลยเนาะ เออละ ทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะ เดินตีกันนะครับผม ก็พาทุกคนเดินเที่ยวไปเรื่อยๆใน อ่างเก็บน้ำแม่หาดแห่งนี้นะครับผม ชิวๆแต่เหนื่อยแน่นอน โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนชมบรรยากาศไปเรื่อยๆของอ่างที่นี่นะครับ ฟังเสียงนกเสียงไม้ไปเนาะ ฟิลดีมาก บรรยากาศกำลังเย็นสบายๆครับแต่ไม่รู้ว่า ถ้าแดดออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ โอเคครับผม กว่าจะได้เจอเธออีกสักครั้งอยากขอ อาจจะเอามองไหน คนละมอง ขยะเต็มเลย สายพีอีฉันก็เตรียมมาหน่อย ซ้ำสิจ้ารออะไร เราจะเดินภารกิจคือ เดินแวดอ่างมั้งไอ้ <laughs> รู้สึกโคตรฟินเลยได้แบบ <sighs> เดินสัมผัสบรรยากาศเนาะ สนุกดี โอ้ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง ท้ายอ่างแล้วนะ โอ้มีพี่ๆเขาอยู่ด้านล่างนี่นะ นู่นนะ ได้ปลาบูตัวใหญ่ๆไปเลย ฮั่นโดนมาแล้ว โดนมาแล้ว รุด
กูจริงไม่รู้
โหเต๊กอะ
ฉันได้อยู่หรือเปล่า
ก็ไม่รู้สึกตัวเองเหมือนกันนะครับว่าแบบ หลงรักธรรมชาติตอนไหนนะ รู้ตัวอีกทีก็ ขาดมันไม่ได้ละ เอาละ เอาละ โอ้เอก เอก โอ้ย
เอาเลย
ขยี้มแล้วอ่ะ
แอบเลย กระสูบทั้งนั้นนะนี่น่ะ
โอ้ยอย่างว่าขยี้มแล้วอ่ะ โอ้โห เหยื่อติดฟ้าพุ่งไปนู่นเลย
โอ้ไปไกลเกิน
ไกลขึ้นนะ
ตุ๊บ มาแล้วเอ้า มาดูนะ
มาโดนครับ โอ้ตัวเจ้าใหญ่อ่ะ โอ้ โอ้ ถ้ามีกล้องซูมมาตัวน้ำมันขนาดนั้น อีบบอีบบอีบบ เอาหลุดวะ
ผมมาสงสัย ลูกสองตัวแล้วนะ
โอ้หลุดสองตัวแล้ว ฮะ โอ้หลุดอยู่แล้วยังวะ ส่งมือมันหน่อยอะ ผมก็กลัวมันเข้าโคจริงๆไงฮะ อ่อนจังวะกูเนี่ย โห โดนครบตั้งหลายตัว <laughs> งูเอ๋ย อ่อนจังวะ คือวันนี้พลาดอย่างหนึ่งที่ เอา PE 0.8 มา คือกะว่ามาตีกระสูบไงทุกคน โอ้ สายช้ำ ไปลุยกันต่อ ถ้าเอา PE 1 มาเนี่ยนะ หนูเอ๋ยหนู โอ้โห มาชาติหน้านี่เลย โอ้โห มาโดนตรงปลายไม้นี่ทีนึง โอ้โหนี่ ตอนนี้ พี่เอกหายไปไหนไม่รู้นะครับ คือ ผมตีเมื่อกี้แล้วก็แกก็หายไปนะ ผมก็เดินหาอยู่นะ ทิ้งฉันได้ยังไง ทิ้งฉันได้ยังไง พี่เอกเอบีอยู่ไหนจ๊ะ โอ้เริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้ว เจอแล้ว ทำไมเธอมา แอบตรงนี้ จ้ะ ดู แล้ว ใหญ่เลยใหญ่เลย ไซโล ในคอเลยจ้าไซโล สวยงาม พี่เอกหายไปแล้ว มาแล้วกบยางเคอร์ฟิว กบยางเคอร์ฟิวมาแล้ว ผลงานกบยางเคอร์ฟิวมาแล้ว ไซโลจ้ะ หน้าที่พลแบกปลาครับตอนนี้ ค่อยๆย่องเข้าไปเดี๋ยวให้พี่เอกจัดการก่อนครับ เบาๆเบาๆปลาอยู่เต็มนี่เลย ตรงขอนไม้ตัวหนึ่งนะครับ ชุบ โอ้ my god โอ้ my god มันอยู่หลังขอนไม้เอง
ใช่ขวา
หลังขอนไม้นอนนั่นน่ะ ตรงๆเลยไป นั่นแหละ นั่น โอ้ใหญ่อยู่เอก โอ้บโดน ตัวอยู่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  ตัวอยู่ตัวอยู่ หมดใจก็ไป มันขบเธอแล้วเนี่ย นั่นไง
เซ็ตหลุด
ไปเดินทางต่อ โคตรเหนื่อย เดี๋ยวเราจะไป แวะพักกินข้าวนะฮะ เป็นเด็กแบกปลาด้วย โอ้ยมาโคทั้งนั้นเลย โอเคเดี๋ยวเราพักกินข้าวกันนะครับ ในกระเป๋าผมก็จะมีกล่องเหยื่อ น้ำเครื่องดื่ม นะครับแล้วก็กระสอบใส่ปลา นะแล้วก็มี กระเป๋ากล้อง มี power bank นะครับ โอเค พักกินข้าวก่อนนะพี่เนาะ
อ่ะ โอเค
ม่วนอยู่คนเดียวเลย เหมาะน้อยเนาะ
หิว
<laughs> สังเกตทุกครั้งที่แบบว่ามานั่งกินข้าวอ่ะ พี่เอกแบบจะหันหน้าพอน้ำตลอดบ่เคยมีทริปไหนที่แบบหันหน้าหนีน้ำเลย
ผมจะดูป่าตลอดว่ามันออกตรงไหนมีป่าก็พอกินไหนผมชอบดูเลย
มัน กินข้าวไปพอปากไปนะเนาะ ไปหลังจากกินข้าวเสร็จก็ลุยกันต่อครับผมตอนนี้เรียกได้ว่า พี่เอก พาผม เดินเข้ามาถึงหลังอ่างเลย คิดว่าน่าจะประมาณสัก3 กิโลเนาะพี่เนาะ เสียงอะไร โอ้ปลา โอ้ โอ้กระสูบเล็ก นี่นะครับ เราเดินมาจนถึงอีกฝั่งแล้วนะครับ โอ้โห คนตกปลาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ เฮ้ย อากาศดี โอ้มีนกเป็ดด้วย บรรยากาศดีดี มีบ้านอยู่ริมน้ำแบบนี้น่าจะดีเนาะทุกคน อุ้ย อุ้ยโอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โหไซส์สวยไซส์สวย ไซส์งามเลย
เส้นดูเส้นดูเส้นดูสองตัวแล้วนะ
ฮะ
สองตัวแล้วนะดู เราเสียพูดทำเนอะ
เด็กเก็บปลาครับวันนี้ โอ้ โห ยำ มาส่งให้เอกจอมเบ็ดตลอด
ทางปลินที่เราที่ระวายทางปลินตัว ไม่ใช่เตาอีนะเหียลูกกึ่งบวก
ตอนนี้ก็เป็นเด็กเก็บปลาให้พี่เอกไป ผมทำกบยางขาดหมดละ เหนื่อย โอ้ โอ้ฮะ พามาจอม ได้อีกแล้ว เอ้ากระสูบ <laughs> กุ้งกระมัดเบ็ดนะเพื่อน กบยางฉันก็ไม่มี สายเบ็ดก็ไม่ดี โอ้ โหสายเกินไปละ โดนอีกแล้ว เฮ้ย <laughs> หมูใหญ่ ใหญ่เอ๊ะใหญ่ ใหญ่ใหญ่ หมูปากบืนพลือ โหยาวมาก โหยาวมาก
ฮะ
ยาวอ่ะ
ยาวจริงว่ะ ดูลองสอบเทียบป่ะอุ้ย อันนี้มันซ่อน
โหยาวกว่าศอก
งูสิงนี่ว่ะฮะ
ยาวกว่าศอกของแม่มะ
เออโอ้ยาวมาก
โหกระเป๋าหนักมาก โคตรหนัก โอ้ยโอ้โหสะบัดหางเลยจ้ะโอ้โห มันอยู่ที่ไอ้โดนขบแต่เจ้าหน่อย คนละตัวเอก คนละตัว
ติวขึ้นแล้วอู้อย่างตะกี้ไหม
วันนี้อันพนักงานขนป่า
อ๋อ
มาส่งเอกจอมเบ็ด
เอาออกเลย
มาจอมแล้วเหรอเอก เนี่ยอันน้ำเหลือปะ ฮะ ฮะ นั่นตัวที่มันเอาหัวมงเอกเนี่ย โอ้ เอก สายมัน เฮ้ยป่ายังอยู่ เฮ้ยป่ายังอยู่ สายไม่ได้เรื่องเลยเว้ย ไปยังอยู่ โอ้ยไปยังอยู่ โอ้ยโอ้ย เบาเบาเบา ปลายังอยู่นะ ทำไงดีวะ สายขาดนะปลายังอยู่นะดึกดึกดึกนะ ดูสายอะ สายขาดนะครับ สายผมน่าจะนานเกินหรือเปล่าวะ โอ้ ตัวนี้ใหญ่มาก เกือบ2 โลแน่ๆ สายผมน่าจะเก่าเกินนะไม่ได้เรื่องเลยเว้ย ขาดแบบเป็น10 ครั้งเลย โอ้โหตัวนี้ใหญ่จริงครับ เปียกเลยกู ดู เทียบกับรองเท้าอ่ะ ใหญ่ ลงน้ำเมื่อกี้นะครับ ได้เลือด ตอนนี้พวกเราเดินมาอีกฟากหนึ่งแล้วนะครับเห็นไหมสันเขื่อนอยู่นู่น อากาศตอนเที่ยง โคตรจะร้อน ผมจะบอกว่าตอนเนี้ย ผมพาทุกคนนะมาเที่ยว รอบอ่างแล้วนะครับผม <laughs> ไม่คิดว่าจะบ้าขนาดนี้ เดินกัน ระห่ำมาก แต่ก็สนุกดี คือเดินไปเรื่อยๆมันก็ เจออะไรเรื่อยๆเจออะไรแบบ นั่นแหละ สนุกดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นปลากันต่อนะครับ ทุกคนผมจะให้ดูอะไรเห็นไหมครับ ผมจะพาทุกคนมาเจออะไรแบบ เนี่ย ผมอยู่ใกล้ธรรมชาติมากๆเลยดูครับ ฝูงผีเสื้อมันล้อมผมไปหมดเลย ว้าว <laughs> แปลกดีนะครับมีสีม่วงกับสีเหลืองอะ เยอะมากน่าจะเป็น พันๆอะ ชู เห็นไหม อุ้ยสีเหลืองก็สวยนี่ วู้ เยอะมาก ว้าว โห เฮ้ยสวยอ่ะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านพี่เอกเอบีแล้วนะครับพี่เอกก็ร้อนมากๆเข้าไปอาบน้ำเรียบร้อยดูปลารวมครับ ว้าว ใหญ่มากนะครับโลกว่านะ นี่นะครับโอ้โห โอเคก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม พีเอดีฟิชชิ่ง เอ้ยก็ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม p.NU fishing นะครับผมเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆเนาะก็ใครอยากให้ผมทำอะไรเนาะอยากเห็นคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ตันมากๆเลย โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ